วิถีชุมชนคนทำเทียนเนาะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเทียนวันเกิดพี่น้อง เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดนี่ของแท้ๆพี่น้องหายาก เบิ่งนั่นเพิ่นจุ่มแล้วนานก็เพิ่นต้มแล้วก็มาลงในนี่เนาะ มาลงแล้วก็มาขูดแล้วเข้าพรรษามาเบิ่งเทื่อนึงก็แล้วกันนี่เดือนมิถุนายนเลยลุงมาเนี่ย เพิ่นก็เตรียมแต่พี่ล่ะพี่น้องกว่าสิเป็นเทียนพรรษาไปแห่ งามๆเฉลิมฉลองกันได้แต่เดินทางมาถึง อุบลราชธานีพี่น้อง คือมาถึงวัดพระธาตุหนองบัวเนาะ ซึ่งเป็นวัดที่ เก่าแก่อีกวัดหนึ่งล่ะก็มีความศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม ของจังหวัดอุบลราชธานีอีกวัดหนึ่งพี่น้อง อาจจะท่าย้อนแสงอาจจะเป็นขาวๆพี่น้องค่อยชัดที่คือ พระธาตุหนองบัวหรือพระธาตุ เจดีย์ ศรีมหาโพธิ์ ที่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ประจำจังหวัดอุบลราชธานีวัดหนึ่ง มีพญานาค เจดีย์พระธาตุหนองบัวได้สร้างขึ้นในปี 2500 เด้อพี่น้องเด้อ เนื่องใน เป็นสัญลักษณ์ของกึ่งพุทธกาลพี่น้อง บนเนื้อที่50 ไร่ เจดีย์นี่เพิ่นได้จำลองแบบมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียพี่น้อง ถ้าอาจจะย้อนแสงพี่น้องเด้อเอาลูกกำลังอ่อนมาทางที่ บ่ย้อนแสงเนาะ ทั้งเมื่อทั้งปวงนี่เพิ่นที่ย่อส่วนมาจาก จำลองมาจากพุทธคยา ประเทศอินเดีย เข้าไปข้างใน พระธาตุพี่น้อง ก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานตั้งให้เราได้กราบไหว้อยู่ สี่ทิศ เข้ามาภายใน พระธาตุเจดีย์องค์ใหญ่พี่น้อง ก็ปรากฏว่ามีพระธาตุองค์เล็ก ที่เป็นสีทองเหลืองอร่ามพี่น้องประดับประดาอยู่ ถือพระธาตุองค์ใหญ่นี่ครอบไว้เนาะ สวยงามพี่น้อง มีพระพุทธรูปปางเดียวกันสี่ด้านสี่ทิศ ให้เฮาได้ เข้ามานมัสการมากราบ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตกับผู้ เดินทางมา ท่องเที่ยวมากราบ แสวงบุญเนาะ พระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องมีของดีๆ หลายให้เบิ่งพี่น้องให้มากราบให้มาไหว้ นอกจากหันยังมีเทียนพรรษา เนาะ ที่เพิ่น หล่อขึ้นมาเพื่อสิเอาไป แห่ ในวันเข้าพรรษาพี่น้องประกวด แข่งขันกันพร้อม ของวัดต่างๆภายในเมืองอุบล ลุงก็สิพาไปเลาะไปเลียบเบิ่งภายในวัดติดตามมาพี่น้องติดตามมา อยู่ใกล้ๆพระธาตุนี่มันก็สิมี เทียนพรรษาพี่น้อง เป็นรูปหล่อเทียนพรรษาเนาะเพิ่นมาตั้งโชว์ไว้นี่ เป็น แต่ละปีแต่ละปีเพิ่นก็สิ มีการแข่งขันเทียนพรรษากันล่ะพี่น้องปีที่แล้วนั่นเพิ่นได้ที่4วัดนี่เนาะเทียนพรรษาเพิ่นก็สิมีอยู่โชว์อยู่2ด้านนะพี่น้องเด้อ อยู่ในวัดพระธาตุหนองบัวนี่พี่น้องก็ยังสิมีวิถีชุมชนคนทำเทียนเนาะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม เอาเข้ามาเบิ่งพี่น้องสิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังได๋แหน่มีหยังแหน่นี่เพิ่นก็รอไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง เป็นดอกบัวเป็นดอกไม้แต่ว่าเป็นเทียนนี่พี่น้องสำหรับจุด นี่เพิ่นก็สิรอเตรียมไว้แบบนี้ล่ะ
ตัวเล็กๆคือเทียน
อ๋อตัวเล็กๆนี่เพิ่นว่าเป็นเทียนวันเกิดพี่น้อง
เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ เป็นสีต่างๆนะคะ
นี่เป็นวันเกิดผู้ใดเกิดวันหยังก็มาเอา บูชาเทียนนี่แหละไปจุดพี่น้อง ประจำวันเกิดตัวเอง
คนที่ก็จำหน่ายเหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จำได้พี่น้อง อันนี้ก็จำได้คือกัน สามารถซื้อกลับไปบ้านได้บูชากลับไปบ้านได้ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดได้พี่น้องนี่เพิ่นกำลังเฮ็ด
จุ่มดอกเทียนค่ะ
นี่เพิ่นจุ่มดอกเทียนเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ด
เทียน
จุ่มดอกเทียน เอาแบบพิมพ์มาจุ่ม
นั่นเนี่ยอยู่
ลงไป
เพราะว่ามันน้ำมันใส
อันนี้ของแท้อันนี้คือของเทียมเราทำขึ้นเอง
ที่
เพราะตัวนี้มันจะหายาก
อันนี้ก็เอิ้นว่าหยังหมากโพธิ์สีติ
โพธิ์สีค่ะ
อ๋อหมากโพธิ์สีอันนี้ของแท้ๆพี่น้องหายาก
แท้ค่ะ
เพราะว่าต้นโพธิ์สีมันบ่ค่อยเหลือแล้วซุมื้อนี้
แม่นค่ะ
อันนี้นี่เป็นของเทียมเพิ่นจำลองขึ้นมา
จำลองเป็นปูนพลาสเตอร์
เป็นปูนพลาสเตอร์ นี่วิธีเพิ่นจุ่มก็จุ่มลงไปให้มันจับจังซี่ จับแล้วเพิ่นก็จะมาแช่น้ำเนี่ยให้มันก็จะเป็น รูป
ลอยน้ำได้นะ
ดอกเทียนลอยน้ำแบบ
เป็นกระทงก็ได้
มีคุณยายขึ้นไป
เบิ่ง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 นั่นเพิ่นจุ่มแล้ว
นี่จะต้องค่อยๆประคอง
นานประคองออก มันก็จะเป็นดอกพี่น้อง สวยงาม
ตัวนั้นจะเป็นวิธีเริ่มต้นตักเทียน
ครึ่งหนึ่งลูกครึ่งหนึ่งนะเต็มลูกนะ
อ๋อ อันนี้คือเทียนเก่าพี่น้องเพิ่นเอามารีไซเคิลเนาะเอามาหลอมละลายแล้วเพิ่นก็มา กลับไปใส่ไม้ว่าซั่นต่อไป เนี่ยมาเบิ่งมาเบิ่งเห็นบ่วิธีเพิ่นเฮ็ด นี่
ต้มแล้วก็มาลง
อ๋อเพิ่นต้มแล้วก็มาลงในนี่เนาะ มาลงแล้วก็มาขูดขูดเลยคุณยาย ขูดขูดก็มาไว้นี่แม่นบ่ นี่วิธีต้ม นี่อันเก่าๆเพิ่นมาเฮ็ดแกะออกมามันก็มาต้มแบบนี้พี่น้องใส่ปี๊บเนาะ นี่ มากก็มาเป็นแบบนี้ไข่ซิงสกปรกตกตะกอนนอนก้น
แล้วก็ไปตักตัวนี้ไปจุ่มออกเป็นดอกเทียน
นี่ นะครับเป็นแบบนี้ แล้วเพิ่นก็จะไปจุ่มเป็นดอกเทียน จุ่มแบบนี้นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่อันเดียวกันกับเมื่อกี้นี่ อันเดียวกันเลยนี่เพิ่นกำลังเอาออก
พ่ออะไรย่างทำดอกเทียน
นี่ค่อยๆแงะออกค่อยๆแงะออก จากฮ้อนมาถึงเย็นเห็นว่านี่มันก็จะ เป็นจอกดอกเทียนลอยน้ำได้พร้อม เพิ่นรอดอกเทียนเรียบร้อยพี่น้องเพิ่นก็สิเอามาลอยเป็นพวงที่เราเอิ้นว่า สายเทียนเนาะ แล้วเพิ่นก็จะเคลือบด้วยวัสดุที่บ่ให้มันถือแดดถือความร้อนแล้วมันอ่อนมันยวบตัวลงพี่น้องเพิ่นก็จะมีกรรมวิธีของเพิ่นเอาจังมาเบิ่งมือออกพรรษากันแล้วกันว่ามันสวยงามส่ำใดเนาะ โอ้เข้าพรรษาบ่ออกพรรษาเนาะ เข้าพรรษามาเบิ่งถึงกันแล้วกันอยู่วัดพระธาตุหนองบัวเด้อ ที่เห็นอยู่นี่ก็เพิ่นกำลัง ทำการ ประดับตกแต่งสิเทศเลียนเทียนพรรษาได้พี่น้องเด้อ นี่เตรียมการตั้งแต่ตอนนี้ไปละ นี่เดือนมิถุนาลุงมานี่เพิ่นเตรียมการตั้งพี่ละไป เฮ็ดเทียนพรรษาเพื่อสิแห่จะเป็นพุทธบูชา ของวัดพระธาตุหนองบัวพี่น้อง นี่อีกหมองหนึ่งพี่น้องซีกทั้งนี้ใกล้ๆกันนี่ก็เพิ่นก็มีนายสร้างกำลังแกะเทียนพรรษารอเทียนพรรษาเฮ็ดเทียนพรรษาพี่น้องเพื่อสิ เอาไปเฉลิมฉลองเนาะนี่เดือนมิถุนายนเลยลุงมานี่ เพิ่นก็เตรียมแต่พี่ล่ะพี่น้องกว่าจะเป็นเทียนพรรษาไปแห่ งามๆเฉลิมฉลองกันได้ก็ได้ นี่ เอาจะเริ่มมาเที่ยวกันแล้วกันเนาะ แห่เทียนพรรษาของเมืองอุบลนะพี่น้องเด้อ ได้กราบได้ไหว้ พระธาตุหนองบัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่คือ วัดที่สวยงามล่ะของเมืองอุบลอีกวัดหนึ่ง การท่องเที่ยวเมืองอุบลก็คงจะเอาไว้สำนีสักกันพี่น้อง เพราะลุงต้องเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ ไปหยังจังหวัดศรีสะเกษไปเที่ยวงานผลไม้ เมืองศรีสะเกษพี่น้อง มันจะเป็นแบบไหนติดตามไปกับลุงเด้อ ไปเที่ยวเมืองศรีสะเกษกันเฮาคลิปหน้าพ้อกันไหม สำหรับคลิปเมืองอุบล มุกดาหารอุบล เอาไว้สมิสกอนสวัสดีครับ